คนเผามีไหม
คนเผา เอาไปคนเผา
ติดนายมาทางนี้เลยครับ
ไอ้ที่ หอคอยอะไรเนี่ยไม่มีคนอยู่
มีครับ
ไม่มีกล้องมีเครื่องเหรอ
ไม่เออ
จะเดินไปเรื่อยๆ แต่ฝั่งนี้มันจะไปชนกำแพงของเรือนจำอย่างนี้ให้อ้อม นะอ้อมมาทางนี้ก็ได้นะครับดูให้ละเอียดนะครับ ถ้ามีร่องรอยอะไร ผู้ต้องหา ถูกพัดข้ามมาลงลงมุดอยู่แถวนี้ รอมุดลงก่อน เลยต้นไม้ไป หันหน้าไปทางนู้นเหรอ
ไอ้ต้นอะไรเนี่ยป่าอ้อนี่เหรอ
ได้มองครับผมก็นึกว่าเขาไปทำงาน
มันโดดลงต้นโพนี่ใช่ไหม
ครับ ผมก็นึกว่าเขาไปทำงานเนาะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ทำไมอ๋อย ก็ยังขึ้นหนี
ขานี่ข้างนี้จะมีแผลอยู่นะข้างซ้ายนี่
มึงนอนแบบไหนวะอ๋อยอ๋อยนอนแบบมึงนอนแบบไหนอยู่
นี่
แบบนี้ลงได้แล้วนะคลิป
เห็นชุดเฮาอยู่บ่ที่เขียว
เจ็บยังลอย
ครับพี่ สุดยอดเลย ครับพี่
เห็นคุณลงไปล่องน้ำไหม
เห็นเจ้านายไหมตอนที่
เห็นเสือเขียวๆเต็มเลยเรื่อยครับ
มันซุ่มมันซุ่ม
พานดีเนี่ย ระวังมึงอีกไปดูมา
ไปไปเรียกแถวตรงนั้น
ร้อยขาร้อยขา
โอ้ยานหมาดิหมามากัด
เดี๋ยวใช่ไหม
ครับครับผมครับ
ท่านผู้การครับ การทำงานในวันนี้การบูรณาการร่วมกันระหว่างทีมงาน ยังไงบ้างครับท่านผู้การครับ
ก็ มีทั้งฝ่ายเรือนจำนะครับแล้วก็ส่วน ภาคเอกชน แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มาช่วยกันแล้วก็กำลัง คือทางเราได้เรียกกำลังเสริมจากพื้นที่ใกล้เคียง มาเพื่อปิดล้อมพื้นที่แล้วก็ เดิน เอ่อดาหน้าหาตัวผู้ต้องหาเนื่องจากว่าป่ามันรกนะครับแล้วก็มีน้ำด้วย ครับ
ครับ
แล้วแล้วสุดท้ายเราได้ประสานทางตชดขอ สุนัข นะครับมาดมกลิ่น
สุดท้ายไปเจอมันที่ไหนครับพี่
ก็อยู่ในโซน ใกล้ๆกับ นะใกล้ๆกับที่พักพิง
ยังไม่ได้ข้ามห้วย
คนไร้ที่พึ่ง ยังยังครับยังครับ เนื่องจากว่ามือเขาติดกุญแจอยู่มันข้ามน้ำไม่ได้
ผู้การครับในในส่วนในส่วนของที่ว่า ผู้ต้องหามามาส่งเมื่อเช้าเนี่ยสามคนแต่ว่ามีตำรวจมาแค่คนเดียวนี่ยังไงครับ
อ๋อไม่เป็นไร มันอาจจะ เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงตรงนี้ผมได้สั่งการไปแล้วนะครับ ทำเป็นหนังสือสั่งการกำชับไปทุกสภแล้วคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีก
ครับ
นะครับ เออ เราเราได้ใช้โดรนนะครับใช้โดรนของ เอ่อทั้งของตำรวจเองนะครับซึ่งมีอยู่แล้วก็ของ ทางกู้ภัยนะครับของ เอ่อของศรีสะเกษเราสว่างจิตนะครับมาช่วยแล้วก็มีเรือ เอ่อ ตรวจทางน้ำเพื่อตรวจหาคนร้าย นะครับ
ครับครับ
ข้อข้อหาที่เพิ่มขึ้นนี่มีอะไร
น่าจะ เรื่องหลบหนีการควบคุม นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ